อืม
เป็นไปได้ยังไงเนี่ย
เอาร้องให้ฟังเนี่ยก็จะร้องรอฟังเนี่ย
โอ้ยนอน
ได้ยินหนึ่งเพลง
นิ่งไปแล้ว
น่ะนั่งเองได้ด้วย
เอาแบบเพลงรัก
เกิดอะไรขึ้นเอ้า
เอาแบบเพลงรัก
เกิดอะไรขึ้น
จับมือจับมือ
เอาจับมือแฟนก่อนเอาจับมือแฟนเอา
นี่ หน่วยสักว่าประมาณลังขอเปิดเป็นหาโตเกินพลังกิน
เออเอาเอา เกิดอะไรขึ้นเอ้า
เอาแบบเพลงรัก
เกิดอะไรขึ้น
จับมือจับมือ
เอาจับมือแฟนก่อนเอาจับมือแฟนเอาเดี๋ยวตบรางวัลด้วยมีตังค์ไหมเนี่ย
อ้าวร้องร้อง
อ้าว
อ้าวยายตัวไอ้จ้ะ
ตัวนอชู
เฮ้ย เออ
มาชวนน้องลาง
เออ
ไปได้เชียว
ในคลิปที่เห็นก็คือ ก่อนหน้านี้คือปู่เนี่ยไม่สบายมานานแล้วครับแต่ว่าไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไรเป็นเป็นโรคชราครับปกติเนี่ย จะนั่งไม่ได้จะนอนพักหลังมาสองวันหลังเนี่ยจะกินอะไรไม่ค่อยได้แล้วแล้วก็นอนนิ่งไปเลยไปถึงภาพที่เห็นก็คือเขาเอาเงินใส่มือเอาเสื้อผ้าชุดที่จะเปลี่ยนนะครับวางไว้ที่ ที่ท้องแล้วเตรียมไหว้ญาติพี่น้องก็ร้องไห้ สักพักหนึ่งผ่านไปประมาณเกือบเกือบครึ่งชั่วโมงทีนี้เหมือนฝนจะตกพอเสียงฟ้าร้องก็ปู่ก็กระดิกมือขึ้นมากระดิกมือเสร็จก็ พูดว่าอืมขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็บอกว่าฝนตก พอหลังจากนั้นแกก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับดีขึ้นดีขึ้นจน จนตกกลางคืนดีขึ้นมาแล้วเหมือนความจำเก่าก็ย้อนมาด้วยตอนแรกแกจำไม่ได้ครับว่าว่าเอ่อว่าเมียชื่ออะไรลูกชื่ออะไรจำได้หมดเลยพอพอตื่นขึ้นมาทีนี้นั่งเองด้วยครับปกปกติเนี่ย ญาติพี่น้องไงคนที่ดูแลก็คือป้าเขาจะพยุงขึ้นมา กลายเป็นว่านั่งเองแล้วอยากฟังเพลงโคราชก็เลยแบบอยากให้ร้องให้ฟัง
ดูดอยมารอคอยน้องดาหน่อยพ่อแก้วตามารอคอยน้องสักปีหนอ
เออ
ปีนี้ หน่วยสักว่าประมาณลังขอเปิดเป็นหาโตเกินพลังกิน
เออเอาเอาเอา แล้วก็พูดถึงว่า พูดตัวแทนตัวเองว่าลุงลุงรามอยู่ๆแกก็พูดขึ้นมาลุงรามก็เลยถามว่ามีแฟนชื่ออะไรชื่อตวยว่าสมัยก่อนน่ะ อ่าเคยให้ทิปด้วยให้ทิปบาทนึงสมัยก่อนเมื่อโห เจ็ดสิบปีก่อนหกสิบปีก่อนนะคุณปู่เก้าสิบแปดคุณย่าเก้าสิบสามย่าเก้าสิบสี่สองคนนี้เขารักกันมากติดตามเวลาย่าไม่สบายไปนอนโรงพยาบาลเนี้ยปู่อยู่บ้านเนี่ยปู่ก็จะคอยถามถามป้าป้าที่จะพาพาไปอะ ว่าเป็นยังไงบ้างจะออกหรือยังยายมันเป็นยังไงบ้าง สองคนนี้เขาจะห่วงกันครับห่วงตลอดจะติดกันตลอดเลย
ตอนไหนแย่นะ
เลยไอ้สรักพวกนี้มาก็ด้วยปู่ได้เลยดี
ตอนแรกแย่เลยใช่ไหม
เออ
ตกใจไหมตอนแรก
ว่าจะไม่รอดแล้ว
โอ้ยตอนนี้รอดขึ้นมาแล้วเนี่ย
โอ้โหดีใจครับย่าหัวเราะขึ้นมาได้อย่างที่เห็นในคลิปเลย พอบอกให้ร้องเพลงแกปกติแกจะอายมากไม่ค่อยร้องเพลงให้ลูกหลานฟังพอเห็นปู่ดีขึ้นแกก็แกร้องเลยแกร้องร้องกรหนึ่งของเพลงโคราช
เอาร้องให้แฟนฟังครับหนึ่งสองสามเร็ว
อย่าเขินอย่าเขินจับมือ
เอาร้องให้แฟนฟังหนึ่งสองสาม
แล้วแล้วพ่อเราฟัง
อ้าว
อ่ะเอ็นด้วย
ให้ตัวนอชูไปจาง
เฮ้ย เออ
มาชวนน้องลาง
เออ
ไปได้เชียว มาตอนดึกกันได้ มานัดอยู่คนเดียว จุ
ตกใจแล้วก็ดีใจด้วยคนก็เป็นไปได้ยังไง แล้วปกติตอนที่ป่วยก็จำคนนู้นคนนี้ไม่ได้นะครับ จากวันที่หกเนาะหกนั้นเป็นวันโกน วันที่เจ็ดเป็นวันพระก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับวันนี้ก็อาการทรงตัวครับ ก็กินได้บ้างกินได้บ้างแล้วก็พูดคุยได้พูดคุยแต่ว่าจะพูดช้านิดนึงอัศจรรย์ใจเราไม่รู้นะว่าเออ เขาเรียกว่าไงอ่ะ ชีวิตอะมันอยู่ๆมันมันเกิดแบบนี้ขึ้นมาตอนแรกนอนอยู่แล้ว นิ่งไปแล้วแล้วก็กลับมาดีขึ้นมันอาจจะเป็นระบบของร่างกายหรือว่า สิ่งอื่นใดไม่แน่ใจแต่ว่าก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วกันก็ต้องเชื่อ มันก็เหลือเชื่อเพราะถ้าเราไม่เห็นกับตาเนี่ยเราก็ไม่เชื่อ
กฎหมายไม่มีเปิดศึกดวลปืน
เปรี้ยวฆ่าหันศพ
ครั้งใหญ่ไม่ข่าว ผู้เสียหายโผล่แฉ